迫る初夏地獄の軍団。
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่ผมในเกม Kamen Rider Super Climax Hero อีกแล้วนะครับผม ก็พบกับแพลตฟอร์มของ GamePSP ทุกวันอาทิตย์นะผมนะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในโปรเจกต์ Level Up ผมนะ กับตัวละครของ Kamen Rider Chaser นั่นเอง เออ ซึ่งประวัติคร่าวๆของ Chaser ผมนะ ก็แปลงร่างโดยคุณมาซาคิผมนะชูโดนั่นเอง ซึ่งบอกครับว่าค่าตัวของเขาคนนี้เนี่ยแพงมากครับผมนะ เพราะว่า นับว่าเป็นตัวละครที่มีการปรากฏตัวออกมาอย่างน้อยที่สุดนะผมนะ เออ เรียกว่าน้อยมากเลยผมนะ ก็คือน่าจะเป็นรองๆเรื่องของ อ่าคูกะ Amazing Ultimate Form อะประมาณนะผมนะ น้องๆกันเลย เออ แล้วก็ตัวของมาสกิชิโดเนี่ย เหตุผลที่เขามาแปลงร่างตัวต่อสู้ในโลกของ Battle Royale ผมนะ ก็เพราะว่าอ่าตัวของมาสกิเอ่อมาซาชิชิโดเนี่ยมันเป็นตำรวจนะผมนะ แต่ว่านิสัยของเขาเนี่ยจะผิดกันเลยผมนะ ถ้าตำรวจเนี่ยมันรักษาคุณธรรมใช่ไหมไอชูโร่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประเภทที่แบบค้ายารับสินบนในพวกนี้ผมนะ ถือว่าเป็นอะไรที่โหดร้ายมากผมนะ ตัวละครตัวนี้ก็คือมิติของเขาเนี่ยมีน้อยมากครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือตัวละครของมาชิกิชูโดเนี่ย อ่า มันเป็นตัวละครที่เรียกว่าถูก monster <laughs> ถูก monster ที่ทำสัญญาเนี่ยกินด้วยผมนะ ก็ถือว่าเป็นการ spoil เล็กน้อยแล้วกันนะ เออไม่ว่ากันครับผม สำหรับจุดเด่นของคาเมนไรเดอร์เชสเซอร์ผมนะ เออ ก็เป็นตัวละครที่เรียกว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าสีเขาเนี่ยจะออกแบบโทนส้มครับผมนะ ส้มน้ำตาลน้ำตาลนี่แหละ เออ แล้วก็เรื่องของพลังการต่อสู้ผมนะ เรียกว่าน่าจะต่ำที่สุดแล้วมั้ง เออ ในในบรรดาของซีรีส์ริวคินะ นะ เออ ประมาณนั้นนะครับผม แต่ว่า อ่า ในการปรากฏตัวของเขาเนี่ยก็ถือว่ามีเยอะเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นในภาคของดีเคเนี่ยเขาก็โผล่มาแล้วผมนะหมายถึงว่าไม่ธรรมดา โอเค คู่แรกก็ผมนะ เราเจอกับคาเมนไรเดอร์ดีเคนะผม เออ ก็เขาว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าที่เชสเซอร์มัน มันมีตัวละครหรือตอนออกน้อยเพราะมันเป็นความผิดของดีเคนะ เออ แต่ว่าตอนนั้นดีเคยังไม่ฉายนะ ไม่รู้เหมือนกัน มา จัดมา โอ้โห เด็กมีน้อยผมนะ ฟันเป็นที่ เออ อย่าอาวุธ อืมกล้ามกุกล้ามปูมาแล้ว เออระเบิดเกาะ เอ้ยโจมตี โอ้โห ไม่โดนเอ้ยยะโดนอยู่ มีท่าพิเศษไหมเนี่ย เอ้ย แรงอยู่เฮ้ย <laughs> ใช้ได้ อัดมันซิเซอร์ เอออาโตเบะ โอ้โห ปล่อยละฟองน้ำ <laughs> แล้วก็มีการคลิดด้วย โอเคคุยต่อ โอ้โหให้จะเสียเปรียบแล้ว ฮึบยะเป็นไง Climax Time ฮึบยะขอต่อยสักนิดหน่อยรู้ว่ามันไม่ตายแน่นอนผมนะ เออ ปั๊บ เฮ้ย สวดทำไม่ตายผม เข้ามา ดิเคสเอาซี่เชสเซอร์ เออ ดูซี่ว่าใครจะได้ เออ เออ เราได้ภาพไปสองมั้งเออเราได้อยู่ครับผม มาแล้ว สัตว์ทำสัญญา <laughs> พลังปูอืมลูกบอลพิฆาต อุ้ยถือว่ามันเท่นะโคตรเท่เลย เสียดายที่ตอนที่เขาออกมามันมีน้อยเท่านั้นแหละ โอ้โหอย่างเท่ รอบแรกเราได้เท่าไหร่เอ่ย อืมสี่หมื่นนะจ๊ะก็ถือว่าใช้ได้เป็นการวอร์มแล้วกัน คู่ที่สองผมนะเราเจอกับคาเมเดอร์ซันกิครับผมเออสีมันออกน้ำตาลคล้ายๆกันเลยนะน้ำตาลส้มๆประมาณนั้นผม โอ้โหเป็นอย่างเท่เลยมันเท่นะเนี่ย เออซันกิครับผมเดี๋ยวเล่นบทเพลงมรณะให้ฟัง มาซอสตะเบโตเออฟันไป กามปูใหญ่ เออระเบิดเกาะอืม เออซัดอีกทีนึง อย่างถึกเลย เฮ้ยขอจับคอเลยดิไม่ให้จับใช่ไหมโซกเข้าไปอีกทีเออ เราโจมตีโคตรเบา ฮึบย่าอึ๊บ อะตอเบะ เออซัดไปทีนึงสวย ไอ้ยามันคอกอัพเลยไง ไม่ใช่มันอันติ โดนละบทเพลงมาละเออเออสุบ แก เจสเตอร์เตรียมตัว บทเพลงมาละบทที่หนึ่งเออ เจอเพลงล็อกเข้าไปหนาวเหนียง ปั๊บ เออครึ่งหลอดหรือเปล่าเนี่ย อืมอย่าดูหกยังยังได้อยู่ เฮ้ยยะ ซอสตะเบโต <laughs> มีดีแค่นี้แหละเออเอ้ยยะเกาะมันจะแตกแล้วเอามันแตก เออย่าอึ๊บอืมไขแบ็กชามแน่นอนว่ามันมันคงไม่ตายง่ายหรอก ซัดเข้าไป เออเออ เฮ้ยยะ โอเค เฮงชิง <laughs> หายไปตาย Attack Form Final Attack เออ มาแล้ว เจ้าปูของเราผมนะ วอลแคนเชอร์เออวอลแคนเชอร์น่าชื่อนี้แหละมั้ง อืมเรียบร้อย ไม่น่าจะรอด สวย
ミッションクリアだ。一人減りました。よくやったな。
คู่ที่สามผมนะ เราเจอกับคาร์เบเดอร์อะไรอะ เซซอสใช่ไหมเออจำไม่ได้ผมนะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้ผมนะเออเรามากับไลอานะจ๊ะ <laughs> เหมือนดูวีเหมือนห้าของดีเคทเลยผมนะเออ นี่ ผมจำสองผมจำชื่อสองตัวนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวอ่านตรงนี้แล้วกัน เด็กครับผมนะกับไอ้อะไรเซอร์ซอสถูกไหมเออซาวซอส มา อืม ฟันไป จับคอเออ เลือกกันอีกใบหนึ่ง เหมือนกันเลยนะโอ้โห เมื่อกี้เราสกัดได้นะ เป็นไง ไม่ต้องให้ถึงมือไรอาละพวกแกตรงตายตรงนี้แหละใครแม็กชาม เอาไป Final Attack เฮ้ยพร้อมยังไรอาเออมาเลยเซเซอร์ มานี่ Double Rider Kick เออ โอ้อย่างเท่
相手にならないです。
คือท่าดีใจมันแปลกๆนะคุณคุณไหม
私の相手ではありませんでした。
โอ้โหหล่อโคตร
結構やるじゃねえか。
ได้ไป S อยู่นะได้ห้าหมื่นกว่า คู่สุดท้ายผมนะเราเจอกับคิบะแล้วก็ตัวของอะไรวะจำชื่อไม่ได้ <laughs> ไอ้มันมันเท่ๆชื่อเท่ๆจำไม่ได้ผมนะแต่ว่าเรามากับดิเครตไงเออ นี่ อิสะใช่ไหมเออมากับอิสะนั่นเองฝั่งโน้นอ่ะ เออใช่ละ มาต่อยไปหนึ่งทีซอโตเบโต ฮึบย่า โชว์ไปดิเคต ดีมาก <laughs> มาดีความผิดของฉันเลย มาเซเซอร์ รุมกันนั่นแหละสวยงามมาก ฮึบย่าเออ จับคอหน่อยสินั่นแหละปาบคอหนึ่งที คิบักเอาไปอยู่ผมจังหวะนี้โจมตีเบาฮึบย่า กระโดด เฮ้ยอุ้ยแย่แล้วเออจังหวะมันมาพอดีนะ หามิ่งมันได้นี่เซเซอร์ kick เซเซอร์ kick double ใครไปค้ามผมนะสับไปที กันเหนียวไว้ก่อนนี่แหละเดี่ยงแน่นอน มาเอานะทีเครต <laughs> Double Rider Kick เจออืม อืมสองคนนี้มาจับคู่กันนี่มันแปลกๆเหมือนกันเนี่ย อืมอย่างเท่ โอเคเรามีได้เท่าไหร่เอ่ย ก็ถือว่าดีนะสามหมื่นแปด เอส ยู โอเคผมนะก็เข้าสู่ช่วงของการ level up ของผมนะซึ่งน่าจะอยู่ใน <laughs> ในซีรีส์ของริวคิอยู่ไหมดูสิ เออรอบนี้ก็ริวคิครับผมแต่ว่าเป็นตัวของไทเกอร์นะเออไปลุยเลย ไอ้ อัพไทเกอร์ก่อนผมนะตัวนี้โดดเด่นเรื่องของการป้องกันใช่เนี่ย เอ้ยถือว่าไม่ธรรมดาเนี่ย แต่ว่าในภาคของริวคิเนี่ยส่วนใหญ่ ability จะอยู่ที่สามเองนะถ้าจำไม่ผิด โอเคอัพไปแท็กให้เต็มก่อน ต่อด้วยการป้องกันนะเจ๊ะ อืมก็จะเต็มละ อ่า สุดท้ายก็ห้ามไม่ตาย Final Attack นั่นเอง เต็ม ไม่เร็ว Max Ability อัพให้เต็มเลย ใช้ก่อน ใช้คู่กันไปก่อน เดี๋ยวค่อยเลือก โอ้โห ให้อย่างนี้ล่ะ โอ้ อันนี้แหละ ป้องกันก็ได้ แล้วก็การโจมตีปกติก็ถือว่าดีผมนะ ประมาณนั้นเลย โอเคผมนะก็จบแล้วผมนะสำหรับโปรเจกต์ Level Up ไปกับตัวของ Kamen Rider Chaser ผม เป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาผมนะ รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะปรากฏตัวไม่ตอนที่สี่ก็ห้าหกครบนะของ Master Loki ผมถือว่าเป็นการปรากฏตัวที่มาแบบน้อยมากของผมนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดาอีกตัวหนึ่งแล้วกันผมนะเพราะว่าค่าตัวเขาแพง โอเคสำหรับวันนี้คงไม่จะฝากผมนะเฮก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมนะบายบายจุ๊บๆเออครั้งหน้านี่ถ้าผมจำผิดนะน่าเป็นคิวของโซด้าแน่นอนผมนะเออจัดไป
Right now, body song, making the body loud, tell me your reason, forget that song, reason.